วันเด็กมาสุดยอดเลยเอ้ยเอ้ยดังดินี่สวัสดีครับคุณหน่อยนี่ ไปจัดให้เลย
ไม่ใช่แล้ว
จัดให้วันนี้วันเด็กนี่ ไม่ต้องสายหัวครับนี่นั่งเขินนี่ไปเลย เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่นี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 ่ นี่นี่จัดให้แล้ว ว้าว วันเด็กครับผมมอบให้แก่พาร์ทครับผม เห็นบอกว่าอยากได้มานานใช่สีนี้อยากได้สีไหนสีนี้
ทีนี้แหละ
สตาร์ทได้ไหมน่ะ
ตามไม่เป็น
สตาร์ทไม่เอาสตาร์ทดูก่อนเอา เอาครับ เอา มันบอกอยากได้สีน้ำเงินครับแล้วล้อทองจัดให้เลยเองมันบอกลูก53เนี่ยขี่ได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้
เอ๊บ
ไม่ลง
เอาได้ครับอุ้ยโอ้ไปแต่หัว
พังกันนะ
หนึ่งเอาสตาร์ทติดค่อยนะครับสตาร์ทติดค่อยเอาไปครับ เอาไงครับ เอา ทำไงได้ครับ เอ๊บโอ้
ไม่ไป
โอ้จะได้ขี่มาเรียนไหมเอ๊บเอา
มันตาแล้ว
เอาเราสตาร์ทให้เอาสตาร์ทให้เอาดู ดูเอา ขาดยังได้ขับน้อยเลยไป เอา เอา เบิร์นโชว์หน่อยเอารอบตัดด้วย เอา เอาเกียร์แล้วรอบตัดเลย รอบตัดค้างเลย
ว่านะ
ค้างเลยแช่เลย เอาอีกเลย
เอาอะไรเลย
แบบ
ใส่เต็มเลย
แช่เลย
แจกหัว
เอาไปขี่ไหม เดี๋ยวคลิปหน้าเราไปขี่เขาดูหน่อยว่าจะสุดไหมเบิร์ดีเลย